นี้เราจะมาเล่นด่าน D.2 ที่เราคุ้นเคยกันเป็น10 ปี ในฉบับ CS:GO เลือกตำรวจโจรตำรวจโจร Auto Select
แบบเหมือนเด้เลยเหรอ
มันเปลี่ยนของเปลี่ยนอะไรเงี้ย เราจะมาใช้ อ้าว ไม่มีให้กูเลือก เอาปืนพก อ๋อ มีละ Desert Eagle กับอะไรดี กับ AWP เลยปืนโปรด อู้ โอ้โหจะเอามีดผมเหรอครับ อย่าครับ อย่า มาลองดูวิธีการซูม ยิงไม่โดน อ๋อ โดนหลอยหลัง อ๋อ เฮ้ย โดนยิงหลัง อ๋อ headshot หลายๆคนคงเห็น แต่จะเรามา replay กันอีกรอบ ไม่ได้ โอ้ ไม่โดน QDPR แม่งเอาปืนพกยิงกูตาย เออว่ะ มันยิงไม่โดนเลยเว้ย ยิงยากยาก ถ้าเป็นเคาน์เตอร์ภาคแรกนี่เสร็จไปหลายศพแล้วครับ ไม่อยากจะโม้ เดี๋ยวเรายิง MVP สักตา เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนเป็นเล่นอาก้า ไม่เจอศัตรูจบราวดอก โดนยิงหัวพร้อม 2 ดอกเลย
ชิวได้ปะเนี่ย
New Weapon เนี่ย เราจะใช้ 57 ปืนคู่กับ AK47 ตอนนี้ อ้าว 57 ไม่ใช่ปืนคู่แล้ว อ๋อ ยิงเพื่อนเพราะถูกย้ายทีมเป็นโจร เจอโจรแล้วหนึ่ง ยิงหัว ไม่โดน หัวโดนแล้ว อาก้านี่รีคอย ไม่ค่อยดีเลยนะครับ เด้ง อุ้ยตกใจ เดินผ่านหน้า เอาเฮ้ย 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 งงเว้ย ศัตรูเพื่อน ออกไปยิงมัน อ้าว โดนมันยิงเพื่อน ยิงหัว ยิงหัวสองคน โอเค จะมาดูรีคอยปืนอาก้าแบบไม่มีใครมา ขัด เราก็มีโจรโผล่มาตรงหน้า แล้วก็มีโจรถือ AWP อีกตัว ใส่ด้วยปืนพก <laughs> ยังไม่ได้ลองรีคอยปืนเลย อ้าว ยิงหัวมัน ยิงหัวมัน อาก้านี่เน้นยิงแบบว่า กิ๊ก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 นะไม่ใช่กดค้าง ดู recoil ก่อน ไม่ได้ดูสักที ยิง2นัดปุ๊บกระสุนพุ่งขึ้นประมาณ5หลา ฉะนั้นเราต้องยิงแบบจิ้วๆ เหมือนปืน Star Wars โอเค นี่คือไม่นั่งยิง โอ้โหเด้งสุดๆนั่งยิง นั่งยิง โอ้โหเด้งเหมือนไม่นั่ง เราจะมาใช้อาก้ายิงสัก2-3คน แล้วก็ค่อยเปลี่ยนเป็น C3 หรือ M4A1 โอ้เราเจอ โอ้โหยิงหมดแม็กกว่าจะตาย <laughs> ปกติ3นัด เดินเข้าไปในถ้ำโอ้โดนโอเคตอนนี้เราจะมาใช้ M4A1 M4A1 ยิงเป็นไง ยังไม่ทันยิงโดนยิงก่อน ดู recoil M4A1 เด้งได้ ไปปอคุณเคยเล่นเคาน์เตอร์ไหมครับ
งง recoil อะไร
recoil คือเวลาเรายิงปืนปืนมันจะเด้งนะครับเรียกว่า recoil เรามานั่งยิง นั่งยิงก็เด้งเหมือนกัน ผมจะบอกเทคนิคนะครับ
อ๋อนั่งยิง มันจะลดการเด้งได้อะ
เทคนิคคือ นั่งยิงแล้วกดเมาส์ลงมันจะอยู่ที่จุดเดิมแบบเมื่อกี้ อย่างนี้เราก็กดเมาส์ลงแล้วเราก็ตาย เพราะศัตรูแม่งเก่งกว่าเรา <laughs> นั่นเป็นสิ่งที่ทำอะไรไม่ได้ เราเจอศัตรูกดเมาส์ลงเราก็โดนมันยิงขนาดยิงมันก่อน <laughs> เราจะมีดเหลาอ้าวไม่มีคน อ้าวเฮ้ยนั่นมันศัตรูอ่ะแล้วศัตรูมันไม่ยิงเพื่อนเรา เราจะเอามีด ไม่เอามีดเลยเส้น มีคนเกิดอยู่ข้างบนหัวเราได้ยินเสียง แล้วก็โดนยิง ยิงไม่โดนเลย ไม่รู้กากหรือเกมมันคือ จะโดนโอ้โหยิงโดนแล้ว เอามีดเหลาไม่ได้เฟล เราจะเปลี่ยนปืนบ้างเปลี่ยนปืนพกนี้แล้วก็ใช้กะลิวดูกะลิวนี่เขาบอกว่ายิงง่าย ไม่ง่าย เฮ้ยกะลิวแม่งนิ่งมากเลย ได้ยินเสียงคนเกิดแถวนี้ นั่นไงโอ้โหเฮ้ยกะลิวแม่งโคตรนิ่งเลย เคาน์เตอร์ปืนนิ่งได้เปรียบ แต่ AK ก็ยัง
3-1 ไง3-1
31มันกากอะ รอ
อะไร
เฮ้ยไม่นิ่งเลย โอ้โห double headshot ปืนพกดูดีกว่าโชว์ความเหนือ เห็นศพเพื่อนโอ้โอ้ไม่ไหวโอ้เอ้ามันเกิดตรงหน้า เราจะเอามีดเหลาคนนี้ดูนะครับอ้าวโดนคนอื่นยิงก่อน โอ้ ใช้กันริวอีก โอ้โห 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 โดนพี่แกยิงเป็น10 รอบเลย โอ้โหพี่แกไม่เกรงใจเลย พี่แกไม่เก่งจังโอ้โหค่า140ค่า150ตาย70สกอร์ผมค่า16ตาย20เครื่องระเบิด โอ้โหมีเป็นเรเดียส
ถ้าเป็น ถ้าเป็นเคาน์เตอร์อันหนึ่งนี่เอ้ยถ้าเป็นเคาน์เตอร์กากนี่จะเป็นยังไงแล้วก็
โอ้โหก็กากเหมือนกันนะ
<laughs>
เรามาลองเดี๋ยวจะลอง AVP อีกรอบอยากดูเคาน์เตอร์กากไหมครับเดี๋ยวไปอ่านให้ดูมีแต่เกียร์นั่นนะ โอ้โหความกากของผม ไม่มีกากกว่านี้อีกแล้ว ยิงไม่ตายเลย เปลี่ยนละ AVP ตาสุดท้ายแล้วเราก็จะหยุดการอัดเพียงเท่านี้ แม่งยิงไม่ตายเลย โอ้ยโดนยิง โอ้ โจรมันเยอะ ตำรวจมันตายกันเร็วจนกูไม่เห็นเพื่อน อ้าว อีก30 วิก็จะหมดรอบแล้วก็มีคนมาเกิดข้างหลังแต่ผมก็หันกลับไปยิงหัวแล้วก็โดนใครไม่รู้ พี่ตายแล้ว โอ้ยิงไม่โดนเลย โอ้ยิงไม่โดนอีกแล้ว อ้าว เอามีดเฉือนตัวนี้แหละ เอามีด มีดตายไปหนึ่ง
เออมี
แล้วก็ลาวดอ
ได้ด้วยเหรอวะ มันไม่ยิงมึงเหรอ
ลาวดอเลย ลาวดอจบเกม bye bye
มันไม่ยิงมึงเหรอเอมึงเอามีดไปจิ้มมันอะ
Goodbye everybody เขาเรียกว่านินจาเว้ยไม่ใช่ไม่ยิง เกมครับโอเคออก จบการอัดเพียงเท่านี้
เอาไป